สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูง่ายๆ อร่อยๆ แซ่บๆ มาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำไก่ย่างผัดโหระพาค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาหั่นพริกอ่อนนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นพริกอ่อนเขียวแดงนะคะ หั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่ชามผักเอาไว้ก่อนค่ะ แช่น้ำจะได้สดๆนะ ต่อมาค่ะ ใบโหระพาค่ะ เราจะใช้โหระพานะประมาณหนึ่งถ้วยใหญ่ๆค่ะ เอาเด็ดเอาใบ เอ่อ สวยๆนะ ใบไม่สวยเดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะเอาออก อืม หนึ่งถ้วยโตๆก็ได้เรียบร้อย ต่อมาค่ะ กระเทียมนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้กระเทียมหนึ่งหัวใหญ่ค่ะ สับเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยผักเอาไว้ค่ะ สับแบบพอหยาบๆพอเนาะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีนะคะ ไก่ย่างค่ะ พี่กาญจน์ได้ เอ่อ เอาแต่เนื้อนะ เอ่อ เราก็เอาแต่เนื้อนะ ประมาณนะคะ สี่ร้อยกรัมค่ะ ต่อมากระเทียมนะคะ หนึ่งหัวค่ะ โหระพาหนึ่งถ้วยโตๆนะคะ พริกอ่อนเขียวแดงนะคะ ก็ประมาณสักสิบเม็ดค่ะ ต่อมาค่ะ น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชานะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะตัดด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ สำหรับที่จะทำไก่ย่างผัดโหระพาของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จัดการเลยค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ พอ เอ่อ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะ เราก็ใส่กระเทียมลงผัดก่อนค่ะ อันนี้ใช้ไฟปานกลางก่อนนะคะ ผัดกระเทียมนะคะ ให้สุกหอมค่ะ หอมทั่วบ้าน แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ไก่ย่างลงผัดต่อได้เลยค่ะ นี่ ไก่ย่างของเราผัดต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าแห้งนะคะ ก็เติมน้ำสะอาดลงไปสักประมาณสักห้าสิบกรัมนะ ใส่แค่พอคลุกคลิกพอ แล้วเราก็ใส่ พริกอ่อนลงไปค่ะ นี่ เวลาเราซื้อไก่ย่างมานะคะ บางทีตัวหนึ่งทานไม่หมด เราก็มาดัดแปลงเป็น ได้หลากหลายเมนูนะคะ จริงๆจะต้มยำก็ได้ด้วยนะ น้ำแห้งเราก็เติมน้ำสักนิดสักหน่อย ใส่เลยค่ะ เอ่อ น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ตัดด้วยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดนะคะ คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเขาเข้ากันค่ะ กลิ่นหอมชวนหิวเราก็มาแล้วนะคะเพื่อนๆ อ่า เราก็ชิมดูเลย เอารสที่เราชอบนะคะ จริงๆแล้วนะไก่ย่างนะเขาก็ปรุงมาแล้วแหละ อ่า แต่เราเพิ่มความแซ่บยิ่งขึ้นนะคะ อ่า เราก็ใส่เลยค่ะ ต่อไปนะคะ โหระพาค่ะ ใส่โหระพาเยอะๆ จะได้หอมๆ ผัดต่อนะคะ ให้ใบโหระพาเขาสลบพอค่ะ ไม่ต้องผัดนานนะ เดี๋ยวไม่น่าทาน เพียงเท่านี้เราก็ได้ไก่ย่างผัดโหระพาที่แสนอร่อยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทานเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เรียบร้อย เราก็ปิดเตานะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ โอ้โห เป็นไง ท้องหิวแล้วสิ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ย่างผัดโหระพาของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ยามว่างอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ